ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลพบนิวคาสเซิล โทมัสปาเตแอบลุ้นคัมแบ็กฟันฉับสกอร์ อาร์เซนอลทีมอันดับ 3 ตามจ่าฝูงลิเวอร์พูล 5 แต้มมีคิวเปิดรังล้างตานิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับ 8 ซึ่งเจอกันหนก่อนฝากรอยแค้นเฉือน 1-0 จากประตูชัยดราม่า VAR ต่อเมื่อเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมทีมปืนใหญ่ไม่แพ้ 11 นัดรวด แม้ซีซั่นก่อนได้แค่เจ๊า no score ก็ตาม ปรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 อาร์เซนอลปะทะนิวคาสเซิลเวลา 3 นาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 สนามเอมิเรตสเตเดียม ความพร้อมก่อนแข่งมิเกลอาร์เตต้าเฮดโค้ชเดอะกันเนอร์อาจจะได้โทมัสปาเตคืนสนามหนแรก นับจากบาดเจ็บต้นขาเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน แต่สำหรับกาเบรียล เชซุส อเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก ทาเคโร โทมิยาสุ และยูเรียน ทิมเบอร์ ยังพักรักษาตัว นอกนั้นคงหมุนเวียนบางตำแหน่ง โดยเฉพาะจอร์จินโยมีสิทธิ์ออกสตาร์ทแดนกลางพลางดันเอาไคฮาแวร์ตซ์ยืนสูงขึ้นหน้าเป้าแทนที่เลนโดทอสซา ด้านเอ็ดดี้ ฮาวนายใหญ่สริกาดงยืนยันฟาเบียนแชร์เซนเตอร์แบ็กสายเติมเกมหายเจ็บข้อมือ พร้อมลงสนามแน่ๆ แต่คาลัมวิลสัน เอเลียตแอนเดอร์สัน โชลินตอนยังวืดเช่นกับอเล็กซานเดอร์อีซักและโจวิลล็อกต่างเพิ่งกลับมาซ้อมได้ไม่นาน โดยเหตุนี้แอนโทนีกอร์ดอนจึงต้องเล่นหน้าเป้าแก้ขัดอีกนัด โดยมีมิเกลอามิรอนและฮาวิบานลุยด้านข้าง กลางสนามชุดเดิมวางเจ้าหนูลูอิสไมลี่ช่วยงานบรูโน่กิมาไรส์และชอนลองสตาฟในขณะที่ซานโดโตนาลีโดนแบนยาวคดีเล่นพนันบอล นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามอาร์เซนอล 4-3-3 ดาบิด รายา เบนไวท์ วิลเลียม ซาลีบา กาเบรียล มากัลเญส ยาคุบ คีเวล มาร์ติน โอเดการ์ด เดแคลน ไรซ์ จอร์จินโย บูคาโย่ ซาก้า ไคฮาแวร์ตซ์ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ นิวคาสเซิล 4-3-3 มาร์ติน ดูบัฟกา คีแรน ทริปเปียร์ ฟาเบียน แชร์ สเวน บอตแมน แดนเบิร์น ลูอิส ไมลี่ บรูโน่ กิมาไรส์ ชอน ลองสตาฟ มิเกล อามิรอน แอนโทนี กอร์ดอน ฮาวิบานส์ ความน่าจะเป็นของเกม อาร์เซนอลเพิ่งฟอร์มวูบแพ้เกมแชมเปี้ยนลีกเลกแรก แต่ในลีกยังเป็นเต้ยซิวชัย 5 นัดรวดรัวสนั่น 21 ตุ่ม บวกกับแรงกระตุ้นแก้มือมีหวังนิวคาสเซิลต้านยาก แต่เชื่อว่าสกอร์ไม่น่าขาดลอยเหมือนแมตช์ช่วงก่อนหน้านี้ ผลการแข่งขันที่คาดอาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิล 2-1 มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ ความพร้อมล่าสุดของทีม รอดูเรายังมีอีก session ในการฝึกซ้อมในวันนี้ ปาเตเจ็บไปนานหลายเดือน เราต้องใช้เวลาเพื่อให้มั่นใจว่าเขาฟิตเต็มถังแล้ว และผมคิดว่าเขาใกล้มากๆแล้ว เช่นเดียวกับกาบี้เชซุสและอเล็กซินเชนโก ส่วนโทมิยาสุยังต้องการเวลาอีกสักหน่อย ทิมเบอร์กับโอกาสลงเล่นอีกครั้งในฤดูกาลนี้ หวังไว้ว่าเป็นแบบนั้น เขากำลังทำได้เป็นอย่างดี เขาจะเริ่มซ้อมกับเราในสัปดาห์หน้า แล้วเราจะดูว่าเขาจะพัฒนาไปอย่างไร ซึ่งหวังว่าเขาจะกลับมาลงเล่นได้ ใกล้จะได้ขุมกำลังที่สมบูรณ์ อันที่จริงเราขาดผู้เล่นสำคัญบางคนไป แต่คุณจะต้องปรับตัว เราต้องการพวกเขากลับมา เราต้องการพวกเขากลับมาได้เร็วที่สุด และเรารู้ Impact ที่ผู้เล่นเหล่านั้นจะให้กับเราได้ เมื่อเรามีขุมกำลังที่สมบูรณ์พร้อม การลุ้นแชมป์ที่สูสีในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ดี และเราอยู่ในจุดที่เราต้องการ เราสามารถดีได้กว่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือเรายังเชื่อและทำผลงานในระดับที่เราทำอยู่ต่อไป ด้วยขุมกำลังที่เรามี ถ้าเรามีทั้งสองอย่าง เราจะทำให้มันเป็นจริง ในการคว้าแชมป์ ความพ่ายแพ้ที่ปอร์โต้ในช่วงทดเจ็บ ผมสามารถสัมผัสในห้องแต่งตัวได้ทันที ว่าเราต้องการลงเล่นในวันถัดไปเลย ถ้าเป็นไปได้ แล้วหลังจากความพ่ายแพ้นั่นเป็นความรู้สึกที่คุณได้รับ เราจะใช้ความรู้สึกนั้นมาใช้มันด้วยวิธีที่ทรงพลังที่สุด เพื่อทำให้ดีขึ้น เกมกับปอร์โต้มันผ่านไปแล้ว เราได้คุยกันไปแล้ว เรารู้ถึงสิ่งที่เราต้องพัฒนาให้ดีขึ้น ผมพูดได้อีกครั้งว่าแชมเปี้ยนลีกมีระยะห่างเพียงเล็กน้อย เพราะเรามีหนึ่งโอกาสสำคัญจากกาเบรียล มากัลเญสในนาทีที่ 91 ถ้าเขาทำประตูนั้นได้เราจะเป็นผู้ชนะ แต่เรากลับมาแพ้ในวินาทีสุดท้าย แต่เราไม่สามารถละสายตาจากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ได้ และเกมสำคัญมันอยู่ในวันพรุ่งนี้ เราจะไปด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยมและสมาธิ แก้ตัวในเลกที่ 2 ในบ้าน นั่นคือการตอบสนอง และเราต้องการสร้างบรรยากาศในสนามตั้งแต่เริ่ม ผมบอกกับทุกคนว่าต้องลงไปเล่นคืนพรุ่งนี้ด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยม เพราะเป็นสิ่งที่ทีมต้องการ เราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีในพรีเมียร์ลีกและเราต้องการทำมันต่อไป เอมิเรตต้องลุกเป็นไฟ โอเดการ์ดกระตุ้นแฟนอาร์เซนอลสร้างบรรยากาศเหมือนเกมทุบลิเวอร์พูล มาร์ติน โอเดการ์ดเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมอาร์เซนอลออกโรงกระตุ้นแฟนบอลเดอะกันเนอร์ให้สร้างบรรยากาศที่สุดยอดเหมือนเกมที่ดวลกับลิเวอร์พูลในแมตช์รับมือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเอมิเรตสเตเดียมวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ ปืนใหญ่สร้างผลงานชิ้นโบแดงในเกมรับมือหงแดงจนสามารถปราบจ่าฝูงลีกด้วยสกอร์ 3-1 โดยหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทีมโชว์ฟอร์มสุดยอดก็คือกองเชียร์ของพวกเขาที่ส่งเสียงกระตุ้นทีมตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเกม สำหรับสิ่งนี้โอเดการ์ดมองว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆและอยากเห็นสาวกกันเนอร์แสดงมันออกมาอีกครั้งในแมตช์ปะทะนิวคาสเซิล ทุกๆคนตื่นเต้นมากๆที่ได้กลับมาที่เอมิเรตสเตเดียมและผมรู้ว่าแฟนบอลจะต้องร้อนแรงลุกเป็นไฟสำหรับเกมใหญ่อีกแมตช์ ผมคิดว่าการเผชิญหน้ากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเป็นอีกแมตช์ที่พิเศษมากๆคุณสามารถเห็นอิทธิพลของแฟนบอลของเราในทุกๆเกมที่เราลงเล่นคุณได้เห็นสิ่งนี้แล้วในสนามและตอนนี้ทุกครั้งที่เราลงเล่นนักเตะทุกคนรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับแฟนบอลของเราและมันสำคัญมากกับเรา พวกคุณทุกคนช่วยส่งเสียงให้ดังสนั่นไปเลยใช้พลังอย่างเต็มที่และทำให้เกมนี้ลุกเป็นไฟดังนั้นเราต้องการพวกคุณอีกครั้งเพราะนี่คือสิ่งที่เราอยากทำร่วมกันแน่นอนว่าการแพ้ที่เซนต์เจมส์พาร์คช่วงต้นซีซั่นนี้เป็นแรงกระตุ้นที่พิเศษสำหรับเราแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องการเล่นฟุตบอลในแบบของเราสร้างโอกาสอย่างต่อเนื่องยิงประตูได้เรื่อยๆและในขณะเดียวกันเราต้องเล่นเกมรับให้ดีที่สุดเหมือนเกมลีกเมื่อเร็วๆนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมรักการลงเล่นเกมตอนกลางคืน บรรยากาศจะให้ความรู้สึกที่เข้มข้นและพิเศษเสมอ ลองนึกภาพถ้าเราสร้างความรู้สึกและส่งเสียงดังในสนาม เหมือนกับที่เราเคยทำในเกมล่าสุดที่พบกับลิเวอร์พูลซึ่งมันเป็นเกมที่สุดยอดมากๆ มันเป็นวันที่สวยงามเพราะผลการแข่งขันและบรรยากาศในสนาม ผมคิดว่าบางทีมันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต เมื่อคุณเล่นเกมแบบนั้นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของคุณ และการคว้าชัยชนะเป็นเรื่องสำคัญมากๆ มันเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ เราทุกคนมีความสุขมากๆ มันเป็นวันที่สวยงามจริงๆ โอเดการ์ดร่ายยาว กูรู BBC ฟันธงบิ๊กแมตช์อาร์เซนอลเจอศึกหนักเปิดบ้านรับนิวคาสเซิลอาร์เซนอลที่กำลังฟอร์มร้อนแรงด้วยการยิง 11 ประตูจาก 2 เกมหลังสุด จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ โดยทางคริส ซัตตันนักวิเคราะห์ชื่อดังของ BBC ได้พูดถึงความเป็นไปได้ในเกมดังกล่าวว่า การเจอกันในเกมแรกของทั้งสองทีมที่เซนต์เจมส์ปาร์คเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมีแต่เรื่องอื้อฉาว โดยเฉพาะเรื่องที่อาร์เซนอลพ่ายแพ้จากการตัดสินด้วย VAR ซึ่งน่าจะทำให้แมตช์นี้เดือดตั้งแต่เริ่มต้นอาร์เซนอลผิดหวังอย่างมากจากการพ่ายแพ้ปอร์โตมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ ซึ่งมันทำให้ผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แต่ปอร์โตนั้นเป็นทีมที่ชอบชนะทีมใหญ่อยู่แล้วนิวคาสเซิลน่าจะพยายามเล่นแบบเดิม แต่ผมก็คาดว่าอาร์เซนอลคงเตรียมตัวมาตอบโต้ พวกเขายอดเยี่ยมมากๆในเกมกับเบิร์นลีย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเดอะแม็กพายก็เสียประตูเยอะในช่วงนี้ รวมทั้งการเสียไปถึง 8 ประตูจาก 3 เกมหลังสุด ซึ่งผมมองว่าเดอะกันเนอร์จะหาทางเอาชนะได้ซัตตันทำนายสกอร์อาร์เซนอล 2 นิวคาสเซิล 1 นิวคาสเซิลรับข่าวดีเตรียมลุ้นได้ 2 แนวรุกสำคัญคืนทีมเยือนอาร์เซนอล เอ็ดดี้ ฮาวนายใหญ่นิวคาสเซิลยืนยันทีมรอลุ้นอเล็กซานเดอร์ อีซักและโจวิลล็อก 2 นักเตะตัวรุกของทีม ก่อนเกมเยือนอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้สลิกาดงกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีหลังจากที่พวกเขาไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกันชนะ 2 เสมอ 2 และพวกเขาจะลงเล่นในเกมสำคัญกับอาร์เซนอลซึ่งเกมแรกพวกเขาเอาชนะมาได้ 1-0 เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาพวกเขาได้ลงซ้อมกับทีมในสัปดาห์นี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เห็นพวกเขาลงสนามอีกครั้งมันเป็นเวลายาวนานมากสำหรับโจวิลล็อกเขาเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเราและมันยอดเยี่ยมที่เขาได้กลับมาสู่ทีมส่วนอีซักก็ลงซ้อมได้ดีมาก เราจะมารอดูกันถ้าพวกเขาจะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมเรายังเหลือการซ้อมอีกหนึ่งรอบในวันนี้และพวกเขาก็ทำได้ดีฮาวกล่าวนอกจากนี้ทีมจะได้ตัวฟาเบียนชากองหลังตัวหลักของทีมกลับมาลงสนามได้ในเกมสุดสัปดาห์นี้เช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ